อ้นุ่ยก็วิ่งหนีส่วนเราก็วิ่งหนีต่อ เอ้ยต้องเอาของ แนะนำเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับ ชื่อว่าเกม Squad Busters หรือมันอยู่ค่ายเดียวกับ Clash of Clans นั่นแหละ ทีนี้เกมนี้มันสนุกยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปเล่นแล้วกันนะครับ มาอันดับแรกเดี๋ยวขอเข้าเล่นก่อนเลย เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเนาะ เนื่องจากตัวเกมเป็นประมาณนี้และมีการอัพดาวของตัวละครด้วยโดยเราจะต้องได้ซ้ำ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 เรื่อยๆแล้วมันจะได้นะ ส่วนหลักในการเล่นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้มีตัวตัดต้นไม้ มีตัวยิงไกล มีตัวตีใกล้ มีตัวแท้ง มีอะไรเงี้ยอะถ้าอย่างเงี้ยผมจะเลือกตัดต้นไม้ก่อนเสมอ เหตุผลเพราะว่าถ้าเราได้ต้นไม้ก่อนเนี่ย มันจะได้ของดีมากๆนั่นเองนะครับ เนี่ยเราเราจะได้เศษทองพวกเนี้ยไวมากครับ ไวกว่าการฆ่ามอนอีก แล้วเราก็ไปที่หีบจากนั้นก็เลือกตัวละครอ่าสายฮิวเนี่ยเลือกที่หลังก็ได้นะสำหรับสายฮิวนะครับ เลือกหลังสุดเลยก็ได้ เพราะว่าตอนแรกมันยังไม่ได้อ่าจำเป็นขนาดนั้น เฮ้ย ใครมาขโมยเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นผู้เล่นคนอื่นนะ จากนั้นเราสามารถสู้เลยก็ได้ไหมได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอยังไม่สู้นะ เพราะว่าเราเก็บหีบมาได้เยอะละ อ่ะ อันเนี้ย อันนี้สายแท้ง อันนี้สายแท้ง ถ้าไก่นะครับ จะเพิ่มจากรองเท้าเนี่ยบูทหนึ่งเป็นบูทสอง เป็นรองเท้าทีเดียวสองข้างนะครับ เห็นป่ะ เนี่ยทองอ่ะสำคัญมากนะ โอเค เอาไก่มาก่อน ไก่สำคัญแค่ช่วงแรกนะครับ ช่วงหลังไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็สำคัญแหละระดับหนึ่งแต่ว่าตัวโจมตีสำคัญกว่า อ่า ต้นไม้เจอแล้ว ต้นไม้เจอแล้ว เห็นป่ะ ทีเดียวปุ๊บเลย ปกติถ้าตัวมันไม่เก่งเนี่ย อ่า ต้นไม้ตีหลายที อ้าวแลได้แล้วครับฮิว ขอเลือกฮิวมาก่อนเนาะ บวกเลย บวกเลย บวก เรามีฮิวแล้ว บวก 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 เนี่ยนั่นคือเกมจะเป็นประมาณนะครับ ก็คือเลือกตัวละครมาเยอะๆเนาะ เสร็จแล้วก็ไปไล่ฆ่าได้เลยครับ ไปไหน ไปไหน <laughs> คือเรามีบูธประเด็นน่ะ เขา เขาหนีเราไม่พ้นหรอก เรามีบูธทั้งสองอัน ไปไหน อ่ะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน มันเสียเวลาไล่ ไล่มากๆก็ไม่ดีนะ มันเสียเวลานะ อ่า เราได้แล้ว เราได้แล้ว ตาม ตาม อ่ะโถเอ้ย มันเปิดทัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน ขอก่อน อ่ะเจอแล้ว เจอหีบละ คือหลักๆเนี่ย เอาอะไรใช่ป่ะ คือจะเอาพระราชา เออ พระราชามันแรง เนี่ยเนี่ยเนี่ยไล่ ไล่อยู่เนี่ย ติ๊กตอก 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 อันนี้เป็นตัวละครนะครับ แต่ว่าเป็นคนตีไกลนะ ฆ่าก่อนเลยหนึ่งคน เขามีแต่ตีไกลอ่ะ ไม่มีตีใกล้เลยอ่ะ มันไม่รอดเนาะ เพราะว่ามัน มันมีแต่ไกลอย่างเดียวเลย โอเค ขอก่อน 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 จะได้แล้ว จะได้แล้ว เฮ้ย แม่งแย่งเปิด ฆ่าแม่ง <laughs> อ่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ โอเค อ่ะ เรา เราได้หีบแล้ว ไปเอาหีบก่อน เฮ้ย พระราชาไม่เหรอ อีพิก โหไม่มีเลยว่ะ ไม่มีเลย คนเมื่อกี้ไปไหนละ ไล่แม่ง ไล่แม่งเลย อ่ายิ่งเขาโดนเราไล่เขาก็ยิ่งไม่ได้ของนะ เอาดิ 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 เออ เนี่ยไล่เป็นประมาณนี้ ถือว่ามาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะ ส่วนการเล่นลองดูเวลาอีกทีนะครับ ว่าถ้าถึงหนึ่งนาทีสุดท้าย หากเป็นไปได้นะครับ พยายามไปตรงกลางนะครับ พยายามเลยนะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันมันจะมีของดีมากๆอยู่ตรงกลางเนาะ โอเค ได้ไก่แล้ว ทำไมสุ่มได้แต่อะไรก็ไม่รู้วะเนี่ย เอาฆ่าแม่งก่อนเลย ตอนนี้เราได้ที่สองอยู่นะครับ อ้าวฟรี โอเค อ่ะ ตัวตีไกล หนึ่งนาทีสุดท้ายพยายามอยู่กลางแมปนะ เดี๋ยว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 ขอไปกลางแป๊บ ขออันนี้ก่อน ตรงนี้ของเยอะ โอ้ไดนาไมต์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ตรงกลาง โอ้คนนี้ที่หนึ่งแน่เลยว่ะ โอ้ย ถ้าบวกไม่ไหว ถ้าบวกไม่ไหว เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ลองลองดูเอาเนาะ โอ้ย ที่สองแน่เลยว่ะ เกมเนี้ย จากที่ดูนะ ที่สองชัวร์ แม่งวิ่งหนีเลย <laughs> ไอ้นุ่นก็วิ่งหนี ส่วนเราก็วิ่งหนีต่อ เอ้ย ต้องเอาของ อ่ะ ถ้าที่สองก็ที่สอง ส่วนใหญ่ผมเล่นจะได้ที่สองนะครับ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ อันเนี้ย บวก บวกต่อเลย ถ้าอย่างเงี้ยบวกได้ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว อ่า โอเค อันนี้ พยายามเก็บหินเขียวให้ได้เยอะๆนะครับ ใครได้หินเขียวมากกว่าคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ ไม่ได้ว่ะ โอ้ที่หนึ่งแม่งแรงจัด ไม่ได้ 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 โอเค ที่สองก็ที่สองวะ ยอมก็ได้ <laughs> ก็คือว่าแพ้หรือว่าชนะเนี่ย มันอยู่ที่หินเขียว ดังนั้นเนี่ย ก็เลยเล่นให้ดูก่อนเกมนึง เพื่อที่ว่าเออ จะได้เห็นภาพนะครับ เออ ว่าเกมมันเป็นเนี่ย โอ้โห แม่งเพิ่งมาสุ่มได้ epic เมื่อกี้ เพิ่งจะได้ ไม่มีประโยชน์แล้ว โอเค จบไปประมาณนี้ ที่หนึ่งเห็นป่ะ ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนาะ ส่วนผมเก็บไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าจริงๆเนี่ย ตอนแรกเราดันไปได้ตัวต้นไม้ แต่ว่าถ้าตอนแรกเราได้เป็นในส่วนของพระราชา เกมเปลี่ยนเลยเว้ย เพราะว่าเราจะไล่ฆ่าแบบสบายตั้งแต่ต้นเลย แต่ทีเนี้ยมันได้ต้นไม้แล้วแม่งสุ่มไม่เจอเลย พระราชาเช่นตัวที่สามหรือสี่ก็ยังดีใช่ป่ะ เมื่อกี้ไม่มีเลย โอ้ไม่มีก็อ่านอย่างเงี้ยแหละ ก็ไม่เป็นไร ที่สองก็ได้ของอยู่ดี หลังจากชนะนะครับ จะเป็นยังไงต่อเนาะ เปิดหีบ นี่เปิดหีบประมาณนี้ แล้วก็จะเปิดได้ตัวละคร อ่ะนี้เราได้แรนะครับ ได้ตัวละครปึ้ง โอเค เราได้มาละ หลังจากนั้นยังไงต่อเนาะ พอได้ตัวละครมันก็จะมีการอัพขั้นนั่นเองนะ อันเนี้ยถ้าเก็บครบสิบก็จะอัพ ดังนั้นเนี่ยตัวละครอ่ะมันมีหลายแบบเห็นป่ะ มี common มี rare มี epic เนี่ย epic เมื่อกี้จะเอาอันนี้ <laughs> เมื่อกี้อ่ะนะ เดี๋ยวมีคนถามเฮ้ยอย่างนี้มันก็อัพยากสิวะ ผมก็จะบอกว่ามันมีอีกหนึ่งวิธีโดยเราอ่ะจะเก็บเงินเอาไว้ครับ เงินเก็บพยายามเก็บให้เยอะนะสำหรับเงินนะครับ แล้วเก็บไปทำอะไรนะ มาเดี๋ยวผมบอกให้ อ่าไปที่ร้านค้าด้านซ้ายตรงนี้นะ แล้วทีเนี้ยมันจะมีในส่วนของตรงนี้อยู่เว้ย ซึ่งหลักๆผมอยากให้เอาเงินเนี่ยไปอัพในส่วนของตัว Epic หรือ Rare ขึ้นไปหรือตัวละครที่เราจะใช้มากกว่า เช่นไออย่างตัวเนี้ยตัวปาระเบิดแรงบอกเลยมันตีแรงมากนะครับ มันตีหมู่ด้วย แล้วก็นี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะรีวิวเกม